มองเห็นความทุกข์ของคนอื่นเขาเป็นเรื่องสนุกไปได้นะครับนะท่านผู้ชมนะ <laughs> มีปิงนะครับสวัสดีครับบัง ฮะ ตัวเบลเลอร์นะครับนะบังบอกว่าตัวปิงตัวเบลเลอร์นะบังบอกนะครับนะ ขอบคุณมากครับ เมื่อกี้เราก็เจอปลาดุกครับเมื่อกี้บังก็บอกว่าระวังปลิงด้วยนะ <laughs> ครับนะขอบคุณมากครับ ก็นี่เราเห็นชัดเจนนะครับ ว่าตอนนี้น้ำเนี่ย เรียกว่ามันล้น มาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนะท่านผู้ชมครับมันล้นนะครับนะ เรียกว่าถึงบ้านเรือนของชาวบ้านนะครับนะท่านผู้ชมนะครับนะตรงนี้นะครับนะ น่าจะอยู่หลายหลังคาเรือนนะครับนะท่านผู้ชมครับมีทั้งคนไทยพุทธมุสลิมนะครับนะท่านผู้ชมครับเนาะ นี่ครับเรือมาคันที่สองแล้วนะท่านผู้ชมนะ ใครไม่มีน้ำใจก็ไม่ต้องมาเม้นนะครับนะท่านผู้ชมนะครับนะ <laughs> เรียกว่าเราแสดงไม่มีน้ำใจก็อย่ามาเม้นนะครับนะให้คนอื่นเขาเสียหายนะครับนะ <laughs> นี่ครับ <laughs> สวัสดีครับ
ตรงบ้านลุงยูใช่ไหม
มันจะตก ก็สวัสดีครับคุณสุมิตรนะครับสวัสดีครับ คุณร้อยแล้วกันนะครับผมเรียกคุณร้อยแล้วกันตอนนี้ น้ำเหนือนะครับลงมาถึงนครสวรรค์แล้วนะครับนะ แล้วก็กทมจะรับไหวหรือเปล่านะครับนะสวัสดีครับ คุณสำมิตรร้อยนะครับนะสวัสดีครับคุณกะละแลนครับนะ ก็สวัสดีนะครับนะท่านผู้ชมนะครับนะ คุณแบล็กฟ็อกนะครับสวัสดีครับผมคุณจอนนะครับสวัสดีครับ คุณลาวดี้นะครับนะก็คุณแช่นะครับ ก็ที่บางพลัดตกแล้วนะครับนะท่านผู้ชมนะครับนะครับ สวัสดีครับคุณวิกกี้นะครับคุณสมเกียรตินะครับนะ <laughs> ก็คุณสมเกียรตินะครับนะก็มีน่าจะมีเจ้าของนะครับนะท่านผู้ชมนะ ก็ดูจากขนของมันนะครับนะท่านผู้ชมนะ น่าจะมีคนให้ข้าวให้น้ำมันอยู่นะนี่ครับนะเห็นไหม ก็ตรงนี้น้ำท่วมหมดนะครับนะตรงนี้ตรงที่ผมยืนเนี่ยถึงหัวเข่าแล้วนะครับนะท่านผู้ชมนะ ส่วนแอดแต้วเนี่ยเดินไปนู่นแล้วนะครับนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับนะ โอ้โห ตรงนี้น้ำถึงหัวเข่านะครับนะท่านผู้ชมที่ผมเดินอยู่นี่ถึงหัวเข่านะครับนะ ลูกเพจ ครับคุณวิรุธนะครับนะ ก็ยังมีอยู่นะครับเนาะก็ยังมีอยู่นะท่านผู้ชมนะ เขาก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับนะท่านผู้ชมครับนะส่วนใครที่กดติดตามเขาอยู่เนี่ย ช่องต่างๆนี่ก็ยังไลฟ์สดอยู่นะท่านผู้ชมนะถ้าคุณติดตามนะครับเนาะ จะลองเข้าไปดูนะครับนะท่านผู้ชมนะ ถ้าคุณยังติดตามเขาอยู่นะครับยังไงเขาก็ไลฟ์สดนะครับนะ ก็ที่เราเห็นนี่ไม่ใช่ว่า ตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นคลองเล็กๆจริงๆนะ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรียกว่าคลองข้ามฟากนะครับมาตรงนี้ก็เป็น เรียกว่าที่อยู่ของชาวบ้านนะครับเนาะ แต่เราก็ไม่รู้ในอนาคตนะครับนะว่า ในอนาคต10 ปี 20 ปีเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นคลองหรือเปล่านะครับเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนะท่านผู้ชมนะ สวัสดีครับคุณสมพรนะครับนะ ก็ตอนนี้น้ำท่วมที่ไหนบ้างครับลูกเพจแจ้งมาได้ครับแต่ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือพิบูลสงครามนะครับเนาะ ก็อันนี้คือน้ำนะครับเนาะ เรียกว่าล้น แม่น้ำเจ้าพระยานะครับนะท่านผู้ชมนะครับนะ เรียกว่าล้นออกมานะครับนะแล้วก็ ไหลท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านที่นี่นะครับนะท่านผู้ชมเนี่ย สวัสดีครับคุณมงคลนะครับ ก็ระยะเวลาน้ำท่วมครับนาทีถึงจุดนี้นะครับนะ หน้าห้างบิ๊กซีสะพานใหม่น้ำท่วมขังแล้วนะครับเนาะโหครับนะก็ปกตินะครับนะครับท่านผู้ชมนะ สะพานใหม่นะครับเนาะฝนตกน้ำท่วมอยู่แล้วนะครับนะท่านผู้ชมนะ ก็เรียกว่าไม่แถวรังสิตเป็นไงบ้างครับลูกเพจครับแจ้งมาได้นะครับเนาะ ใครอยู่ที่ไหนบ้างครับนะแถวกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าในต่างจังหวัด มีน้ำท่วมขังที่ไหนบ้างนะครับนะ ตอนนี้ถึงหัวเข่าแล้วเนาะแล้วลงนะ <laughs> นี่ครับนะท่านผู้ชมนะ